กราบนมัสการพระคุณเจ้า เท่าที่ฟังมาแล้ว สวรรค์มีจริง นรกมีจริงภพภูมิมีจริง นะครับแสดงว่าต้นงิ้วก็มีจริง กระทะทองแดงก็มีจริง เท่าที่ผมเคยฟังมานะฮะนรกนี่อยู่ที่ประเทศไทย อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ นะครับ ก็ฟังจากพระอาจารย์ที่ท่านเคยมรณภาพไปแล้วฟื้นขึ้นมา
อ๋อ
นะครับ ทีนี้เมื่อมีสิ่งนี้จริงแล้วเนี่ยผมอยากจะทำอย่างไรจะให้มนุษย์กลัว ทำไมยังทำบาปกันอยู่ทำไมยังผิดศีลกันอยู่ นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย ยังหมกมุ่นในเรื่องโกหก ผิดศีลกาเม นะครับ หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยยังอยู่ตรงนี้นะครับเราจะทำยังไงเพื่อยกระดับคือครูต้องดีมาก่อนก่อนที่จะมาสอนเด็กถ้าตัวเองยังอยู่ในศีลห้าไม่ครบ
อืม
สมควรเป็นครูไหมครับ
อ่าฮะ เอ่อ เรื่องของศีลเนี่ยโยม พระศาสดาตรัสไว้เนี่ย เราไม่ได้วัดดีเลวกันที่ศีลอย่างเดียว โยมรักษาศีลห้าดี นะ ไปนรกได้ไหม ไปได้ ผิดศีลห้า ปริพาชกเห็นมันไปเกิดในสวรรค์ มาถามพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าบอกพระองค์มีมหากรรมวิภังญาณในการจำแนกกรรมอย่างละเอียด นะ นั้น ก่อนที่เขาทำกรรมเลวตรงนั้นเขาทำกรรมงามไว้ก่อนตัวนั้นให้ผล พระองค์เรียกปุเพวาสาตังกตังโหติกัลยาณกัมมังสุขเวทนียัง ในการก่อนเขาได้กระทำกรรมงามอันนำไปซึ่งสุขเวทนา อีกอันหนึ่งเรียกว่าปัจฉาวาสาตังกตังโหติกัลยาณกัมมังสุขเวทนียัง ในการภายหลังเขาได้กระทำกรรมงามอันนำไปซึ่งสุขเวทนา คนที่ยังศีลไม่ดีอย่าพึ่งไปตำหนิ อย่าพึ่งไปว่าเขายังไม่สมควรเป็นครู อาตมาอยากให้เขาได้มีโอกาสเสพคบคำตถาคตก่อนเพราะเหตุผลว่า พระตถาคตจัดบุคคลเป็นสิบจำพวกในสิบจำพวกนี้มีห้ากลุ่ม ในห้ากลุ่มนี้จะมีกลุ่มละสองพวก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 เป็นสิบจำพวก ในห้ากลุ่มนี้ จะมีกลุ่มคือทุศีลมีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน ในห้ากลุ่มนี้แยกเป็นสองแบบแบบหนึ่งฟังแบบหนึ่งไม่ฟัง พวกฟังคือกระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้หูสูตร แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น แล้วจะรู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความทุศีล ดังนั้นให้โอกาสเขาฟังคำตถาคตก่อน คนพวกนี้ถึงแม้จะทุศีลจะไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม แต่ถ้าคนมีศีลแต่ไม่กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังเนื่องด้วยความเป็นภูสูตรไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นคนพวกนี้ไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญเห็นไหม พระองค์จึงตรัสว่าพวกเราทั้งหลายอย่าได้ชอบประมาณในบุคคล และอย่าได้ถือประมาณในบุคคลเพราะผู้ถือประมาณในบุคคลย่อมทำลายคุณวิเศษของตนเอง เราหรือผู้ที่เหมือนเราเท่านั้นพึงถือประมาณในบุคคลได้ ตถาคตหรือเก่งเท่าตถาคต ดังนั้นเราเป็นแต่เพียงบอกความห่วงใยให้กันและกัน ให้ข้อมูลให้ความรู้กัน และแต่ละคนไปช่วยกันประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่พยายามเพียรประพฤติปฏิบัติเพราะคนเราไม่ได้ยืนหยุดอยู่ที่จุดหยุดนิ่งนะทุกคนมีพัฒนาการแต่จะพัฒนาการไปในทางดีหรือเลว พระศาสดาให้ลืมเรื่องอดีตอย่าไปกังวลเรียกว่าปุพพันตานุทิฏฐิ ความเห็นที่ปารภขันในเบื้องต้น โสดาบันจะวางได้ และอย่าไปกังวลอนาคตเรียกอปรันตานุทิฏฐิความเห็นปารภขันในเบื้องปลาย ขอให้ทุกคน อยู่ในปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีประพฤติมรรคมีองค์แปด นะ ง่ายๆย่อลงมาคือ อานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออกแค่นั้นเอง ถ้าจิตเคลื่อนออกจากลมไปให้ละนันทิคือความเพลินแล้วกลับมาอยู่ที่ลมเหมือนเดิม ทำแค่นี้คนคนนั้นจะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมเดี๋ยวความทุศีลของเขา จะค่อยๆดีขึ้นมา บางทีเรามองคนทุศีลคิดว่าเขาจะทุศีลไปตลอดกาลไม่ใช่ เช่น เจ้าสรกานิสักยะ พระพุทธเจ้า พยากรณ์ว่าเป็นโสดาบันเพื่อนเพื่อนเจ้าสรกานิบอกว่า ถ้าสรกานิเป็นโสดาบันคนมันก็เป็นโสดาบันกันทั้งโลกแล้วเพราะว่า เจ้าสรกานินั้นเป็นผู้ทุรพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์ กินเหล้า สิกขาบกพร่อง แต่เจ้าสรกานินั้นผู้เจ้าบอกว่า ไม่ใช่อย่างนั้น เจ้าสรกานิมีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์การที่ใครจะบอกว่าสรกานิไปสู่อบายทุกขติ วินิบาตนรกนั้นไม่ใช่ฐานะ และคำตอบขยักที่สองของผู้เจ้าตรัสว่า ในการแห่งมรณะนั้นเจ้าสรกานิสมาทานซึ่งสิกขาบท ก่อนสิ้นพระชน พระองค์จึงพยากรณ์บวกกับความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่มีมาแต่ก่อนว่าสรการนี้เป็นโสดาบันเห็นไหม เพราะนั้นเราไม่ประเมินคนคนแม้ยังทุศีลอยู่เขาแก้ไขตัวเองได้ ทุกคนแก้ไขตัวเองได้และเราเองก็เคยทำเลวมาแล้วตลอดกาลยาวนาน นะไม่งั้นเราคงไม่ไปเกิดในนรกและเดรัจฉานซึ่งพระพุทธเจ้าบอกพวกเราทุกคนเคยผ่านนรกกันมาแล้วทั้งนั้น เคยผ่านเดรัจฉานเคยผ่านเปรตวิสัยก็แสดงว่าเลวกันมาไม่น้อย นะอ่า นี่คือสัพพัญญูของพระพุทธเจ้า เพราะนั้นเราช่วยกันฝึกตนเองฝึกฝนตนเองนะพัฒนาตนเอง ไม่มีใครช่วยใครได้ทุกคนต้องช่วยตนเอง พวกเราซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของ เอ่อ มหาชนทั้งหลายเนี่ยได้สืบทอดกัลยาณวัตรของพระศาสดาเอาไว้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา ถ่ายทอดในสิ่งที่ถูกต้องถ่ายทอดในสิ่งที่ดีงาม แล้วก็ถึงเราจะยังไม่ดีงามเราก็ค่อยๆพัฒนาตนเองนะให้ดีงามขึ้นไปเรื่อยๆเพราะบางทีการที่เราพูดแต่เรื่องถูกต้องแต่ตัวเรายังปฏิบัติไม่ถูกต้อง มันก็จะเป็น ตัวอย่างในการกระทำที่ ลูกศิษย์จะมองไปและเอาเป็นตัวอย่างนะเพราะนั้น ถ้าเราสมบูรณ์เพียบพร้อมได้ นะ ด้วยตัวเองด้วย แล้วก็ด้วยคำสอนด้วยมันจะดีที่สุด